สวัสดีนะครับ เนื่องจากวันนี้เนี่ยนะครับผมจะเริ่มทำการปูกระเบื้องนะครับณพื้นที่ตรงนี้นะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีการนะครับ ที่จะหาขนาดของพื้นที่นะเพื่อไปสั่งกระเบื้องให้มันใกล้เคียงกับขนาดของพื้นที่ของเรานะครับ แล้วก็จะมาแนะนำด้วยว่าถ้าเกิดเราจะเทปูนนะครับ พื้นที่หนึ่งเนี่ยเราจะสั่งปูนอย่างไรขนาดเท่าไหร่นะครับจำนวนกี่คิวนะครับ เพราะเวลาเราสั่งเป็นรถมาเนี่ยเราต้องรู้ปริมาตรนะครับ ในการสั่งนะครับ ผมเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับผม โดยเริ่มต้นนะครับให้เราเนี่ยวาดรูปนะครับ ลักษณะของพื้นที่เราก่อนนะให้ได้ออกมาตามรูปเลยนะครับ ตามลักษณะพื้นที่ของเรานะอย่างของผมเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะต่อมาเนี่ยเราก็จะแบ่งนะครับ รูปนะครับให้เป็นรูปทรงที่ง่ายต่อการหาขนาดนะครับ ก็อย่างเช่นเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับเพราะสี่เหลี่ยมเนี่ยจะมี การหาพื้นที่ก็คือกว้างคูณกับยาวเท่านั้นนะครับนี่ครับเราก็จะได้พื้นที่สี่เหลี่ยมมา2อันนะครับ ก็คืออันแรกก็คืออันที่1ตรงนี้กับอันที่2ก็คือตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับพื้นที่การหาพื้นที่สี่เหลี่ยมก็คือเอากว้างคูณยาวดังนั้นเราก็ให้เราวัดระยะนี้ครับระยะนี้ก่อนนะครับ ระยะนี้เนี่ยผมวัดมาแล้วอยู่ที่1เมตรนะครับ แล้วก็แนวนี้นะครับ แนวนี้ผมก็วัดมาอยู่ที่ 1.75 เมตรนะครับ ต่อมานะครับอีกรูปหนึ่งรูปที่2เนี่ยนะครับพื้นที่ที่2นะก็คือด้านนี้นะครับ กว้างแนวนี้กับแนวนี้นะครับ2แนว ซึ่งแนวนี้ผมวัดมาแล้วอยู่ที่ 2.9 เมตรนะครับ หน่วยก็คือให้หน่วยเป็นเมตรนะครับ เพราะว่าเราจะหาเป็นตารางเมตรเนาะ แล้วก็แนวนี้อยู่ที่ 2.4 นะครับนี่ครับเมื่อเราวัดได้ทั้ง4มุมแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาพื้นที่กันนะครับ ซึ่งวิธีการหาพื้นที่นะครับก็ไม่ยากนะครับ ก็เราจะต้องหาพื้นที่ที่1นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เอามาบวกกับพื้นที่ที่2นะครับ ซึ่งพื้นที่ที่1เนี่ยก็คือความกว้างนะครับ1เมตร คูณกับความยาวตรงนี้นะครับ 1.75 นะครับ มันก็จะได้1คูณ 1.75 นะครับ ส่วนพื้นที่ที่2เนี่ยนะครับ ก็เอา 2.9 คูณกับ 2.4 นะครับเนี่ยครับคูณกันปั๊บ มันก็จะได้มาตรงนี้นะครับ 1.75 บวก 6.96 นะครับ ตารางเมตรนะครับ สุดท้ายมันก็จะเป็น 8.71 ตารางเมตรนะครับ ดังนั้นพื้นที่ที่ผมจะต้องทำตรงนี้เนี่ยนะครับ ทั้งหมดขนาดอยู่ที่ 8.71 ตารางเมตรนะครับ ผมก็จะไปสั่งนะครับ สั่ง กระเบื้องนะครับ สั่งกระเบื้องมาอย่างต้องมากกว่า 8.79 นะ ผมจะสั่งอยู่ที่ 10 ตารางเมตรนะครับ อันนี้เป็นการสั่งเผื่อนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันอาจจะมีการตัดบริเวณด้านข้างอะไรด้วยนะครับ ทีเนี้ยเราก็ต้องสั่งเผื่อมา เราจะไม่สั่งแบบ 9 หรือว่า 8.7 อะไรแบบเนี้ยมันสั่งไม่ได้นะครับ เราอาจจะสั่งถึง 10 ถึง 12 ตารางเมตรเลยนะ สั่งเผื่อไปดีกว่านะครับ เหลือดีกว่าขาดนะครับ เพราะบางทีเนี่ยบางทีบางหลอดเนี่ยกระเบื้องมันก็อาจจะเฉดสีแรงต่างเนี่ยต่างกันด้วยนะเราอาจจะต้องสั่งมาเป็นหลอดทีเดียวกันนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับการหาพื้นที่ไปแล้วนะครับอันนี้เป็นการหาพื้นที่เพื่อไปสั่งกระเบื้องไปสั่งวัสดุอะไรต่างๆที่มันต้องใช้พื้นที่นะครับต่อมานะครับทีนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการหา ปริมาตรปูนนะครับเวลาเราอาจจะเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้นะครับอยากจะมีการเทพื้นที่ด้วยปูนนะจะสั่งปูนที่เป็นคิวมาเราจะสั่งเท่าไหร่กี่คิวอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกัน ต่อมาการหาปริมาตรนะครับหรือหาจำนวนคิวนะครับในการสั่งปูนเนี่ยนะครับเราต้องนะครับทราบไอ้เรื่องนี้ก่อนว่าความหนาที่เราจะเทเนี่ยเท่าไหร่นะครับนี่ครับความหนาอันนี้มันเป็นแค่พื้นที่นะมันยังไม่มีความหนานะเราต้องเพิ่มความหนาให้กับเขานะครับตรงเนี้ยว่าเราต้องการเนี่ยจะเทปูนเนี่ยหนาขึ้นมาเท่าไหร่นะครับความหนาตรงเนี้ยนะครับ ความหนาของปูนที่เราจะเทเท่าไหร่นะครับแล้วก็เราจะได้เป็นปริมาตรออกมานะครับ ก็คือหลังจากที่เราได้พื้นที่แล้วนะครับเราก็ต้องมาดูละว่าความหนาที่เราจะใช้เท่าไหร่อย่างถ้าผมบอกว่าผมจะเทหนาอยู่10เซนนะครับ10เซนนะ อยู่ที่10เซน สมมุติว่าบอกว่า10เซนนะครับความหนา10เซน เราก็จะเอาพื้นที่นะครับที่เราได้นี่แหละนะครับอันเดิมเลยนะครับพื้นที่เดิมของเราเนี่ย 18.71 เนี่ยคูณกับ10เซนแต่เราต้องแปลงหน่วยจาก10เซนเนี่ยให้เป็นเมตรด้วยนะครับให้อยู่ในหน่วยของเมตรซึ่ง10เซนมันเท่ากับ 0.1 เมตรนะครับก็คือเอา100ไปหารนะครับ เราก็จะเอา 0.1 เนี่ยมาคูณครับมาคูณเลยมันจะได้เป็นจำนวนคิวหรือว่าเป็นปริมาตรนะครับ ของตัวนี้ออกมานะครับก็คือมันจะเป็น 0.871 คิว นะครับเขียนง่ายๆเนี่ยผมเขียนเป็นคิวภาษาไทยก็ได้เพราะว่าคิวเนี่ยมันมาจากคำว่า cubic เมตรนะครับ เนี่ยดังนั้นเราจะต้องสั่งปูนมาใช้ก็คือ 0.871 คิวนะครับหรือประมาณ1คิวนั่นเองนะครับหรือประมาณ1คิวนะเวลาสั่งก็คือประมาณ1คิวประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นวิธีการหานะมันขึ้นอยู่กับความหนานะครับถ้าเราบอกว่าเราจะเทแค่5เซนนะครับ5เซนนะถ้าผมบอก5เซนนะครับดังนั้นไอ้ตัวนี้ก็ต้องหารด้วย100ทำเป็นเมตรนะครับมันก็จะได้เท่ากับ 0.05 นะครับ เมตรนะครับเราก็เอาเหมือนเดิมครับ 8.7 8.71 นะครับคูณกับ 0.05 นะครับจะเท่ากับ 0.4355 คิว นะครับผมอันนี้ก็ประมาณครึ่งคิวนะประมาณนั้นเนาะ ประมาณ 0.5 คิวอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็นวิธีการคำนวณนะหาปริมาตรในการสั่งปูนได้นะครับก็คือเอาพื้นที่ที่เราได้เนี่ยมาคูณกับความหนาที่เราต้องการเทปูนนะครับแค่นี้เองวิธีการหาคิวนะครับดังนั้นนะครับพื้นฐานก็คือเราต้องหาพื้นที่ให้ได้ก่อนนะครับพื้นที่ได้เนี่ยเราสามารถที่จะไปสั่งกระเบื้องให้พอดีกับพื้นที่ของเรานะครับแต่เวลาสั่งก็อย่างที่ผมบอกนะเผื่อนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะต้องมีตัดข้างตัดอะไรด้วยนะครับจากนั้นเมื่อเราจะหาปริมาตรนะครับหรือคิวเนี่ยเราก็สามารถเอาพื้นที่เนี่ยมาคูณกับความหนาที่เราจะเทได้เลยนะครับแต่ต้องทำหน่วยให้เป็นเมตรด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีที่ผมอยากจะมาแนะนำนะเพื่อที่จะ เอาไปใช้ในการสั่งของวัสดุนะครับคำนวณหาปริมาตรวัสดุอะไรต่างๆ ได้ต่อนะครับ วันนี้ก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นไอเดียเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีนะครับ